เรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพกับผมอภิชาเลิศพชรกมล สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครราชสีมาเขต 9 พรรคภูมิใจไทยท่านประธานครับผมมีเรื่องเรียนหารือท่านประธาน ถึงเรื่องปัญหาและความต้องการของพี่น้องชาวอำเภอโชคชัยครับท่านประธานครับเรื่องแรกก็คือเรื่องโรงพยาบาลโชคชัยแห่งใหม่ซึ่งเป็น อาคาร ได้รับงบประมาณก่อสร้างแล้วเสร็จเมื่อปี 2563 ท่านประธานครับ ซึ่งมีเฉพาะอาคารผู้ป่วยนอกอาคารอุบัติเหตุเท่านั้นเองนะครับแต่วันนี้ยังไม่มีอาคารประกอบส่วนต่างๆเลยณวันนี้ความต้องการของพี่น้องชาวอำเภอโชคชัยและบุคลากรทางการแพทย์ ยังต้องการอาคารประกอบ เช่นอาคารพักผู้ป่วยใน อาคารพักพยาบาล แล้วก็ส่วนต่างๆที่ใช้ประกอบในการทำงานของบุคลากรทางการแพทย์ นะครับวันนี้ ทราบดีนะครับว่ารัฐบาลไม่มีงบประมาณแต่ ทำอย่างไรครับปี 2566 นี้อาคาร จะได้ก่อสร้างขึ้นในอำเภอโชคชัยในโรงพยาบาลแห่งใหม่แห่งนี้นะครับผมเชื่อว่า กระทรวงสาธารณสุขน่าจะพิจารณา เพื่อที่ให้ อาคารที่มีอาคารโดดเดี่ยวอาคารเดียวของโรงพยาบาลแห่งใหม่นี้มีอาคารประกอบขึ้นมาเพื่อใช้ในการ รักษาแล้วก็ใช้งาน ในโรงพยาบาลแห่งใหม่ได้นะครับท่านประธานครับอีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของถนนสาย 24 หน้าโรงพยาบาลแห่งใหม่นี้ซึ่งณวันนี้นี่ถ้าเกิดใช้โรงพยาบาลแห่งใหม่นี้ คนโชคชัยจะต้องยูเทิร์น นะครับข้ามไปในเขตอำเภอปักธงชัยซึ่งใช้เวลา มากในการที่จะกลับมาที่โรงพยาบาลแห่งใหม่นะครับถ้ามีทางยูเทิร์นก็จะสะดวกขึ้นนะครับบริเวณหน้าโรงพยาบาลแห่งใหม่ เรื่องที่2นะครับเรื่องของ ปรับปรุงทางแยกถนนสาย 224 อำเภอโชคชัยคอนบุรีนะครับถนนสายนี้ ช่วงบ้านดอนพลายและบ้านปอพาน ท่านประธานครับถนนสายนี้เกิดอุบัติเหตุ บ่อยมากนะครับจึงอยากจะให้ กรมทางหลวงเข้ามาปรับปรุงแล้วก็หางบประมาณมาให้รองรับกับพี่น้องชาวอำเภอโชคชัยนะครับขอบพระคุณอย่างสูงครับ
ขอบคุณครับต่อไปเชิญ